นี่ครับ ผักยามหนาว ป้าเพิ่นไปขาย มื้อนี้บ่ได้ไป ไปวันอาทิตย์ สลัดคอสก็งามคักเนาะ
ถ่ายเอา ถ่ายเอา
เลย คักเลย
ในการ
สุดยอดครับ ปลูกในถุงก็งามคือกัน เบิ่งในเพิ่นปลูกในถุง เพิ่นไปขายแต่เนี่ยหน้าหนาวก็แบบนี้แหละนี่ 2 ปีแล้วบ่มาหาเพิ่นครับ คักโพด เยี่ยม ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาดูแปลงผัก อุ้ย สลัดคอส งามคักเนาะ เบิ่งป้าเพิ่น ป้าสวัสดีป้า
จ้า
สวัสดีครับเนี่ย
ค่ะ
บ่ได้เจอกันโดน ปลูกผักหยังเฮาปีนี้
ปีนี้ปลูกผักสลัดคอส กะละกะฮ่องเต้
ฮ่องเต้
ผักกาดฮ่องเต้
งามเนาะ สลัดคอส
กำลังงาม จ้า
นี่ ราคาดีพร้อมเด้ สลัดคอส
ขายดี
ขายดีพร้อม
ฮอดบ่พอกัน
บ่พอแม่นบ่
แต่ว่าก็
เวลาเฮาไปปลูก เฮาไปปลูก เฮาเอาเมล็ดพันธุ์บ่หว่าน
เมล็ดพันธุ์ก็หว่าน นี่เด้ เพาะใส่นี่เด้ เด้
แล้วก็มาบ่งใส่
มาบ่งใส่
ภาษาอีสานบ่งครับ แต่ว่าอันบ่ง การบ่งก็คือเอามาแปะแยกออกมา คัดแยกออกมา
<laughs>
อุ้ย ฟังเพิ่นใส่ถุงดำ ถุงขาว
ถุงดำ ถุงขาว
เป็นไง ดีบ่ คันใส่ถุงจังซั่น
ดีเด้ น้ำมันสิบ่เหี่ยไปไส
อ๋อ
มันสิอยู่ในหั่น
เพิ่นสิอยู่กับ
ปุ๋ยก็บ่เปลือง สิบ่เปลืองปุ๋ย เปลืองฝุ่น
เพิ่นสิบ่
ใส่หน่อยๆ 3 เม็ด 4 เม็ดก็พอละ แต่ละอัน
มีหยังแน่ล่ะ ผักอีตู่
ผักอีตู่ อันนั้นก็สลัดคอส อันผักแป้นพุ้น ทั้งพุ้น โอ้ ผักสะแงง มีเบิดพุ้น
ยายนั่นลาวปลูกผักอีเสริมงามๆ เด้
ยายใด
ผ้าคลุม
เออ
เอาผ้าคลุม
บ่ บ่ได้ บ่เอา
บ่เอาติ
เมื่อย
อีตู่ก็คือกันเด้
อีตู่ก็คลุม
อีตู่ปีนี้ก็บ่ค่อยมีในตลาด
มันเป็นโรค มันเป็นโรค
บ่
มันเป็นโรค มันเป็นห่ามันหยัง
เออ
ปลูกยาก มีแต่แนวเฮ็ดยากๆ ได้ปีนี้
บ่
อันนี้ไคแน่นี่ เฮ็ดง่ายที่สุดนี่
สลัด
บ่ค่อยได้ฉีดยาเพิ่นเด้อเพิ่นนี่
บ่ค่อยได้ฉีดยา
บ่ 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 เพิ่นบ่ได้มักยาเด้
เออ
บ่เคยฉีดจักเทื่อนี่ ปลูกไปธรรมชาติ เพราะว่ากลางคืนมาก็ก้านเอาบ่งน่ะ ครับ เพราะว่ามันบ่หลาย
บ่
ไต่หม้อแบตใส่หัวแล้วก็มาเลย
มันสิไต่ขึ้นมาโลดแม่นบ่
ไต่ขึ้นมา คันมันมีมันก็สิเห็นโลด
โอ้ย สลัดพวกนี้พุ่น
บ่ต้องยาก อันผักสวนนี่ปลอดสารเคมี
เออ
บ่มีหยัง
โอ้ นี่
มีแต่ฝุ่นขี้งัวเฮาธรรมดา
งัวติ อันนี้ก็คือใส่ถุงเนาะ มันก็งาม
ใส่ถุงอันนั้น
แบบใส่ถุงนี่ก็คักแท้
คักอยู่ ไปขายถุงละ 20 บาทโลด
เอาแบบนั้นเลยบ่
แบบนั้นก็ได้
โอ้ แสดงว่า
ลูกค้า
เฮาเอาใส่ ต้องการ ใส่ถุงสิ ผู้ใดอยากซื้อก็ถุงละ 20 ละ 20 ไปโลด
จ้า ถุงละ 20
อ้าว เข้าท่าอยู่ สลัดคอสได้อยู่บ่ถุงละ 20
สลัดคอสก็ 20 ได้
บ่
จ้า
เข้าท่าเว้ย เวลาเฮาจะไปขาย เฮาก็ขึ้นรถไปเลย
ขึ้นสามล้อไปเลยแล้วนะ
อันหอม หอมเป็นหยังนี่ครับ
หอมลำปางเฮานี่ล่ะ
หอมลำปาง อันนั้นเป็นหอมอันดกๆ นั่นคือหอมหยัง
อันผักอันนั้นแหม ผักแป้นน่ะแหม
โอ้ ครับ ผักแป้น
เออ
อีตู่ก็ถุงละ 20
ถุงละ 20 คือกัน
เข้าท่าอยู่ตลาด เฮ็ดจังซี่ ลงทุน
บ่คู่กันได้คันขนไปนะ
แต่ว่าอยู่ในผสมดินเอากาบบักพร้าวใส่ตัวนี้
จ้า
กาบบักพร้าว
มีกาบ มีขุยบักพร้าว
ป้าไปขายพื้นที่นี่บ้านหยังคะนี่
บ้านพังแดง
พังแดง ตำบลไฮยอง
จ้า
พังโคน สกลนครครับ
ค่ะ
ช่วงฤดูหนาวก็จังซี่แหละ ช่วงฝนป้าได้ปลูกปะ
ฝนก็ปลูก
ปลูกเบิดปีบ่จ้า
ปลูกเบิดปี ปลูกที่ฝนนี่ก็เอาใส่ถุง บ่ได้ออกจากถุง
บ่
ใส่ถุงเลย
อ๋อ เข้าท่าเด้ นั่น เพราะว่าวิธีการให้น้ำ น้ำกับน้ำประปาเฮานี่บ่
น้ำบาดาล
น้ำบาดาล ถ้าน้ำประปาสูบบ่ได้เด้เนาะ
น้ำบ่ได้
ค่าน้ำค่าไฟ
น้ำประปาหมู่บ้านมันก็เค็ม
บ่
มันเค็มได้ จังว่าได้เจาะบาดาลน่ะ
อ๋อ เจาะบาดาลเอา
เจาะบาดาลเอา
นี่ครับ เป็นแปลงผักที่แบบฤดูหน้าหนาว ปีนี้เป็นไง มันฝนมาเร่งๆ ป้า ช่วงฝนเร่งๆ ป้าได้ปลูกผักหยังอยู่บ่
บ่ ปลูกแต่นี่ล่ะ ปลูกแต่หอม
อ๋อ ต้องปลูกในถุงจังซี่
จ้า แล้วก็ปูพื้นผ้ายาง เห็นบ่นี่
เออ
ปูพื้นบ่ให้หญ้าขึ้น
อ๋อ เอาผ้ายางคลุม แล้วก็
ผ้ายางนำสวน เออ
เพื่อป้องกันหญ้า
เพื่อป้องกันหญ้า
เข้าท่า
หญ้าบ่ขึ้น
ไปการตลาดก็ไปขายสองมื้อ
สองมื้อ
วันอังคารกับวันเสาร์
อังคารกับเสาร์
โอ้ย พุ้นแปลงหนึ่งเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งแปลงพุ้นแฮงก็งามคือกันคักค่ะ พุ้นแปลงเทิงพุ้นครับพี่น้อง คักแท้เด้อ
ห้อง
เบิ่งบรรยากาศเด้อ ผักแปลงผักครับ หน้าฝน หน้าฝนต้น บ่มีฝนเหรอ คันว่าฝนมานี่ เฮามีวิธีการป้องกันบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังดอก
เออ ได้การเบิ่งผักครับ เบิ่ง นี่ล่ะผักแบบบ้านๆ เฮานี่ เบิ่งโลดพุ้น บักเขือเป็นไง ปลูกยากบ่ป้า
ฮะ
เขือปลูกยากบ่ บักเขือ
บ่ ปลูกง่าย
บักเขือเปราะบ่
จ้า
โอ้ งามงาม โอ้ บักเขือ ไปเฮ็ดจังได๋ปลูกบักเขือนี่ วิธีการปลูกบักเขือแบบ
โอ้ย ปลูกง่ายแท้
เอาเม็ดมันมา
เออ เพาะใส่ถุงไว้ซะก่อน เพาะไว้
เพาะใส่ถุงไว้
เพาะใส่ถุงดำไว้ ถุงขาวไว้
เพาะใส่ถุงดำ
นั่นดิ นี่
เออ เออ โอ้ ใส่ถุงไว้แล้วครับ
เออ นั่นล่ะวิธีเฮ็ดน่ะ เพาะใส่หั่นล่ะ
นี่
จ้า
เอาไว้ใส่ถุงจังซี่ไว้นี่
ใส่ถุงไว้ บัดนี้มันใหญ่แล้ว เฮาก็เอามาลงเลย ก็ขุด
บักเขือเป็นสายพันธุ์ใด
อันนี้บ่ บักเขือ เขาเอิ้นบักเขือตอแหลตัวนี้ พันธุ์
ตอแหลที่เป็นหน่วยสี
น้อยๆ ม่วงๆ น้อยๆ บ่ สีน้อยม่วงก็มี อันนี้สีหน่วยสีเขียวๆ น้อยๆ นี่มันกำลังสิเป็นดอก
โอ้ ตอแหล ตอแหล แม่นแม่น
จ้า ตอแหลสิเป็นพวงเด้ มันกำลังสิเป็น
เพิ่นกำลังออกดอกเด้ กำลังออกดอก ตอแหล แสดงว่าใส่ตอแหลอย่างเดียว
เออ ใส่ตอแหล
เขาเจ้ามักกินแล้วก็ป่นแม่นบ่ป้า
จ้า
เพราะว่ามัน เวลาเฮาปลูกนี่ ระยะเวลาการออกผลผลิตนี่ บักเขือตอแหลนี่ โดนบ่
ประมาณจักมื้อละ บ่ฮู้คือกัน บ่ได้นับจักเทื่อเด้
เออ
ปลูกไปอย่างเดียว
ประมาณ 2 เดือนได้บ่
ประมาณนี้ละ บ่เกิน
อันนี้ผักหยังซะนี่
ผักกาด อันนี้แหม ผักกาดดอกนี่แหม
ผักกาดดอก ผักกาดดอก
เออ เวลา ต้นกล้ามัน
เวลานั้นเฮาก็แยก
เฮาก็แยกออก
แยกออกแล้วก็ไปบ่งบ่
อันนั้นผักกาดซอยจ้า อันเขาแยกไปบ่ง
ผักกาดซอย
อ่ะ ตัวพุ่นผักกาดซอย
โอ้ ผักป่าเรางามๆ เบิ่งแหน่พุ่นนะ ผักกระจ้อนนี่ เวลาเฮาตัดจักก้าน 10 บาท
อ่ะ มันหกเจ็ดก้านหนึ่งบ่ เจ็ดก้านเท่านั้นเด้
งาน 10 บาท เออ ผักปีนี้แพงบ่ป้า
แพง แพง ผักแพงได้ปีนี้
ปีนี้ก็คือได้การอยู่เด้เนาะ
หอมมื้อนี้แฮงแพง
แม่นบ่
โลละ 100 ยังพอได้ลดอยู่เดี๋ยว
นี่ หอมแบ่งนี่
หอมบ่แบ่งนี่ล่ะ
หอมบ่แบ่งก็คือกัน
เออ คือกัน
เอา ผู้ใดมีแปลงหอมหลายๆ
ได้เงินเลยเนาะ
ได้การแต่
ได้เงินได้ปีนี้ เฮาได้มีหอม เป็นนางเอกเลยแหล้ว
บ่ นางเอกบ่
นางเอก
เอา พี่น้องปลูกเด้อหอมปีนี้
<laughs>
น้ำท่วมป้า
จ้า แม่น
น้ำท่วมหลายพื้นที่ ภาคอีสานก็ท่วม การดูแลพวกเขาพวกนี้ก็บ่มีให้กินเด้ ช่วงนี้มันแพงขึ้น
ผักคะน้าก็ปลูกใส่ถุงเห็นบ่น่ะ
เออ คะน้าก็ใส่ถุง ได้การอยู่เด้
ถุงละสามต้น
ข้างๆ นี่ก็ปลูกบวบ บวบ ระบบน้ำดูดขึ้นมา
ดูดขึ้นมา
พื้นที่เฮามันบ้านนอก เฮาก็ดูดได้เนาะ
มาใส่แกง
อ๋อ นั่นก็เก็บ เวลาเก็บไปขาย ได้มื้อละประมาณเท่าไหร่ 300-400 บ่พันบ่
ได้อยู่ ก็มีหลายอย่างเนาะ
เอารวมกัน
เฮ็ด 600-700 ค่ากับข้าวกับน้ำ ค่าฟืนค่าไฟ
เขาก็ได้การอยู่เด้เนาะ
ได้การ ได้การ ดีกว่าบ่เฮ็ด อยู่ซื่อๆ บ่ได้เด้
เออ อยู่ซื่อๆ ก็มีแต่หม้อยแล้ว
ซอยมันบ่ได้หยังแหละ ถ้ากินนำแต่ลูกบ่ได้เลย หาตัว
ครับ ถ้าบ่ปลูกนี่ก็คิดฮอดแล้วติ
คิดฮอด โอ้ย
แม่น บ่นั้นว่าจ่มเมื่อย
พื้นที่ก็หลายๆ เนาะ
เออ เออ
มีทางปลูก มีแฮงบ่เท่านั้นล่ะ
ก็คือเฮาพื้นที่จังซี่ คิดว่าจะเฮ็ดอยู่แต่มันเมื่อยติ
มันเมื่อย
คันส่ำนี้ก็พออยู่
พออยู่ อยู่ บ่เฮ็ดหลายเกินกว่านี้ พอแล้ว
ผักปีนี้ป้า ผักประเภทใดที่ขายดีที่สุด ตามที่ความรู้สึกของป้า
เอ้า ทุกอย่างเด้
บ่
บ่ได้ขายทุกอย่าง
สลัดคอสเป็น
คอสแท้ได้ขายดีนะ เมื่อวานเอาไปหน่อยๆ นึงเมื่อวาน
นางเอกวะ
โอ้ นางเอกเดี๋ยว เออ เขากำลังนิยม
เออ สลัด
มันกรอบเด้อ
บ่
สลัดคอสมันแซ่บ
สลัดคอสมันสิออกแซ่บ
บ่มียา ผักซุมนี่สิบ่ค่อยมียา
เมล็ดพันธุ์เฮาซื้อมาจากไหน
ซื้อมาตามมันนี่ล่ะ ท้องตลาดเฮานี่ล่ะ
ท้องตลาด
เขาสิขายเป็นซอง
เฮาก็ถามเขาเจ้าซองละเท่าไหร่
15 บาท
ได้ปลูกได้แปลงใหญ่บ่
โอ้ย ได้หลายอยู่
ที่เฮาปลูกนั่นบ่
เออ แม่นเบิด ยังบ่พอ ยังเหลืออีก
อ๋อ 15 บาท บัดสมมุติว่าเฮาซื้อมา 15 บาท กะว่าคาดการณ์
ขายได้หลายปานใดติ
ได้เป็นพันบ่
ได้อยู่พัน 15 บาท
แต่ว่าเฮาก็เสียเวลาเรื่องการดูแล ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ขายแม่นบ่
ได้ขาย ได้ขาย
ซองละ 15 ขายได้เป็นพัน
ได้ขายเป็นพัน
บ่ได้ธรรมดาคันปลูกผัก แต่ว่าคนส่วนมากปีนี้นะ ปีที่แล้วมาเนี่ยผมสังเกตเบิ่งคนปลูกผักน้อยๆ ได้ปะ
ปีกายนี่ก็ปลูกคือกัน
บ่ ปีกายนี่ผมมาอยู่บ่ บ้านมาอยู่เด้
บ่ได้มาปีกายเจ้า
บ่ เออ บ่ได้มาเนาะ แต่ว่าพื้นที่การปลูกผัก เพิ่นหินแห่เด้เพิ่นนี่ ผมว่าเพิ่นมัก
เพิ่นว่าหิน หน้าฝนก็ปลูกได้
บ่
อันนี้
วิธีการ คันทรายมันจะจมดินแล้วมันสิซุ่มเนาะ
ซุ่มโพด
เห็นบ่ป้า บัดนี้เฮามาเล่นหินอันจังซี่เนี่ย ผสมกับปุ๋ย ปุ๋ยขี้งัวจักหน่อยใส่เข้าไป ปุ๋ยอันเคมีป้าได้ใส่สูตรใด
ก็ใส่สูตร 15
สูตรเสมอ
เท่านั้น
ปุ๋ยเสมอ
ซื้อโลนึงก็ลืมคาว
ให้น้ำทุกมื้อบ่
ให้คู่มื้อ
เช้าแลงบ่
บ่ บ่แลง ใส่แต่เช้า
อ๋อ ต้องเน้นตอนเช้า เอาแบบชุ่มฉ่ำไปเลย
ก็ธรรมดา
ธรรมดา คือยังเฮา
อันนี้ก็สองบัวนี่ แปลง
อ๋อ แปลงนี่คือจั่งเฮาลงนี่ติ
สองบัว
อัน
กระทั่ว
ผักกาดพวกนี้นี่ คันเวลาเฮาอันได้แล้ว เฮาก็ไปแยกคัดเป็นบงออก แยกขายเป็นบง คัดแยกออก
มันก็ออกดอก บัดฮอดเวลาก็ออกดอก
ตามที่ป้าปลูกผักมานี่ ผักอีหยังปลูกยากกว่าหมู่
ผักอีเสริม
อีเสริม
ผักอีสะระแหน่นี่บ่ได้เลยปีนี้
เออ เออ
ยาก
สะระแหน่นี่ติ
โอ้ สุดยอด
พอลงมาจักหน่อยมันอยาก
เน่า
เน่า
ตาย จักเป็นหยังไดบุนี่ปี
เกิดจากหยัง
จักบ่ฮู้คือกัน เพราะว่าเป็นเชื้อราอิหยัง จักสิไปเอาอิหยังแล้วมาใส่มัน
เออ เออ เออ
มันบ่มีแนวใส่
ป้ามาทางพี้ ผมมาเบิ่งผักกันที อันนี้บัก อันนี้เพิ่นนี่เพิ่น
ผักกาดสร้อย
ผักกาดสร้อย ราคาเดียวกัน
กินกับลาบ
ซอง 15 บาทคือกันบ่
15 บาทคือกัน 10 บาท
ฮะ
ปลูกจนเมื่อย กล้าจนเมื่อย
เออ เออ กล้าจนเมื่อย
กล้าจนเมื่อย
ตอแหลเพิ่นงามๆ เนาะ บักเขือ
ตอแหล
โอ้ นี่ ผักปลูก ผักแค ดอกแค ถุงละ 10 บาท กองละ 10 บาทป่ะป้า
10 บาท ใส่จาน จานละ 10 บาท
เออ นี่ล่ะพื้นที่เฮาก็ ผมว่าเนี่ย คันมีขี้หินผสมกับดินทรายดินจักหน่อยนี่
เออ ได้การ
ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป
บ่ เฮาเอาฝุ่นใส่นี่มันก็สิเป็นดินคือเก่าจักหน่อย
อันนั้นอีหยังซั่นน่ะ คะน้าบ่
อันนี้บ่
ครับ
อันเดียวกันนี่
อ๋อ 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 อ๋อ
เฮาต้องหว่านให้มันเป็นรุ่นไป เพราะว่ามันสิขายบ่ทัน เพราะว่าเฮาบ่ได้ส่งไผ เฮาไปขายเอง
เออ นางเอกเพิ่นผักหอมอะ
หอม
ผักหอมป้าเป็นไง
ผักหอมก็งามอยู่ กำลัง
หอม หอมเป็นหอมลำปางบ่
หอมลำปางเฮา น้ำบ้านเฮานี่ล่ะ
บ่ค่อย อันนี้คะน้าใส่ถุง
ใส่ถุง
คันใส่ถุงผมว่าเฮาก็ไปขายถุงละ 20 เขาเจ้าก็ซื้อ
ซื้อ
แม่นบ่
แต่ว่าส่วนมากหั้นสิบ่เอาไป สิบ่เอาถุงไป
อ๋อ
สิลกเอาโลด
ลกเอา ลกเอาเลย เฮาก็ปลูกต่อเนื่องเลย
ปลูกต่อ แม่นบ่ เสียดายถุง
เออ
เพราะว่านั่นแหละ อันนั้นเวลามันสั้น คราวเดียว
ครับ ครับ แต่พวกคะน้านี่แม่นบ่
แต่ละก่อนกำลังแปลเลย ซุ่มหนึ่งเลย ถุงว่างแล้วก็เลยสิเริ่มแล้ว
เออ ดูบ่ดูบ่ได้เด้ เฮ็ดปลูกผักนี่ เพราะว่าเพิ่งสังเกตเบิ่งอันการปลูกผักของป้า มื้อละ 700-800 เซาะไปแค่ 2 มื้อ
ได้ ได้
แต่ว่าเพราะว่าบ้านเฮามันเป็นพื้นที่เกษตรอยู่แล้วเนาะ มีคลองน้ำ ผู้ใดก็ปลูก
ได้คือกัน
ก็ระบบน้ำก็ต้องมีคลองน้ำ มีน้ำบาดาล มีอันนี้ผสมผสานกันไป
เบิ่งแน่นี่ ถ้าเอาบักพริกเบิ่งแน่นี่ งามๆ นี่บักพริก
บักพริกงามแท้
<laughs>
บักพริกมาไสล่ะ
บักพริกนี่ล่ะ ขอนำเขาเจ้ามาเฮ็ดแนว
โอ้ พริกเครือ
จักสิแม่น
พริกเครือ พริกเครือ พริกเครือจักหน่อยใหญ่มันดกแท้เด้อป้า
ดกกันแล้ว
นี่สังเกตกระจ้อนนี่ กระจ้อนนี่เด็ดอยู่บ่ปานนั้น
เออ บ่ได้เซาเด็ดแล้ว
เด็ดก็
3-4 มื้อมันก็ป่ง 3-4 มื้อมันก็ป่ง
เก็บเป็นยอดก็ 10 บาท
10 บาท
บ้านเฮาปลูกได้เท่านั้นแม่นบ่
แม่น ไอ้บักเขือ
สมเม็ดเข้ามา
บักเขือยังบ่
นี่แหละ วิธีการปลูกผักของเกษตรบ้านเฮาเนาะป้าเนาะ
จ้า
เออ อยู่ดีมีแฮง เอา ผมสิบ่กวนแล้วล่ะ
เออ
เอา อันเป็นไง อัน คือจั่งเฮาปลูกเกษตร เฮ็ดอันซุมื้อนี่กับการเรื่องงัวผสมผสานกัน งัวปีนี้เป็นจั่งใด ราคาดีบ่ป้า
โอ้ย ตกราคา
ราคาตกติ
ขายขาดทุน
ซื้อมาแพงๆ ขายขาดทุน ยังบ่แพงอยู่บ่
บ่ได้ซื้อ งัวบ่ได้ซื้อ งัวมูลงัวมั่งตั้งแต่กกแต่เค้าพุ้น
อ๋อ
บ่ได้ซื้อ บ่ขาดทุนดอก
เออ แต่ว่าเฮากับเฮาเลี้ยงมาเรื่อยๆ
เออ ขาดทุน ผสมผสานค่าแฮงเฮานี่แหละมันเมื่อย
เฮ็ดวิถีเกษตรบ้านเฮาก็คือเฮ็ดแบบปลูกผักแล้วก็เฮ็ดนั่น ป้าปลูกเบิดปีบ่
หึ
ปลูกเบิดปีบ่นี่
ปลูกตลอด บ่ได้เซาปลูกจักเทื่อ
บ่ เพราะว่าเฮาต้องไปขายมัน
เพราะว่าไปตลาดทุกมื้อทุกนัด
บ่ขาดเลยแม่นบ่
บ่
เฮาต้องหาไปขาย
หา ถ้าของเฮาเบิดเฮาก็ไปหาซื้อผู้อื่น
อ๋อ
บางคนเขาเจ้ามีเขาก็มาถามมาติดต่อ
อ๋อ เฮามีเขียงอยู่แล้วเนาะเฮามีต้น
เออ เฮามีขึ้นหม่องนั่งอยู่แล้ว
มีหม่องนั่ง ก็เป็นวิธีการ เป็นแนวทางในการเฮ็ดเกษตร
นัดละ 200-300 ไปก็ไป
ตีอย่างขี้ไล่ก็ 500-600 ได้อยู่
ได้ ได้
มัด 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 ขายเรียบเลยบ่
โอ้ย บ่เหลือ
เออ เขาสิย่างมาหา
ลางนัดก็ได้หลายอยู่ เขาหันอยู่เด้
เออ เออ
ลางนัดก็พันพุ้นเด้
เออ โอ้ ลางเทื่อก็พันอยู่ติ
พันอยู่เด้
นั่นล่ะความสุขเฮาป้า
พุ้น ซุ่มหนึ่งพุ้น ไป
เอา กินข้าว เอา อยู่ดีมีแฮง จ้า ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ สวัสดี
ขอบคุณมาก ค่ะ ขอบคุณมาก สุดยอดครับ นี่ครับ ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ ต้องขอบคุณคุณป้า อยู่บ้านวังแดง
จ้า
ไฮยอง พังโคน สกลนคร พื้นที่ จ้า เวลานี้เวลาปลูกผักครับ ฤดูฝน ฤดูหนาวนะป้าเนาะ
จ้า
อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ